ผมอยู่กลางสะพานข้ามแม่น้ำซองที่บ้านผาตั้งเมืองวังเวียงครับ viewpoint จุดชมวิวภูเขางามระหว่างการเดินทางครับ
ฉันชอบเดินป่า ขึ้นเขาเที่ยวทำช้าๆในฤดูฝนมันชุ่มฉ่ำเดินตามทางรักของเรา เสียงน้ำตกกระทบหิน กลิ่นดินแสงสดชื่น แสงแดดลอยผ่านหมอกใจล่องลอยอยู่ในความสุข ไปหาความฝันกลางป่ากับแม่โขงอ่อนทัว เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน เดินทางไปตามเส้นทางรักในธรรมชาติไม่หายเสียงนกเพลงไพหวาน หัวใจมันหวั่นไหว ไปเที่ยวกลางป่าเขา ใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝัน อยู่กลางป่างดงาม ไปเที่ยวกลางป่าเขาใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝันอยู่กลางป่างดงาม
สะพานแขวนทางเข้าหมู่บ้านชนบทที่บ้านผาเทาเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์ครับพี่น้อง เบิ่งกันว่ารถคันนี้จะข้ามสะพานได้หรือบ่เห็นบ่หัวหน้าได้เด้อฮะ นั่น ได้ฮะแล้วจะบ่ลองเบิ่งบ่พอดีเด้อฮะว่า สะพานแขวนที่บ้านผาเทาเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์ครับ สะพานแคบแต่ว่ารถยนต์นี่ข้ามไปได้ครับพี่น้อง ทางชนบทครับที่เมืองวังเวียง เป็นสะพานไม้สะพานแขวนครับข้ามแม่น้ำซอง ฤดูน้ำหลากครับน้ำเต็มฝั่งเลยพี่น้องท่วมนาไปบางส่วนครับ บรรยากาศพี่น้องพามาเที่ยวชมหน้าฝนครับ หมู่บ้านชนเผ่าลาวสูงที่บ้านผาเทาครับ บรรยากาศยามแลงที่บ้านผาเทาเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์ครับมีลำธารสายน้ำไหลผ่านกลางหมู่บ้านเลยพี่น้อง ควายเขางามขนาดเลยครับ นี่คือวิถีชนบทระหว่างทางครับหมู่บ้านที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามแล้วก็มีวิถีแบบบ้านๆที่เราได้เที่ยวชมครับพี่น้องร้านค้าขายผักสดขายอาหารการกินนะครับพี่น้องควายงามเนาะพ่อใหญ่เนาะที่ขนาดเลยอย่างเมื่อไก่บ่เฮือน
บ่ไกลละ
เลยกระชิฮอดแล้วเนาะ
เออ
ชนบทที่เมืองวังเวียงครับหมู่บ้านริมแม่น้ำครับทางแม่น้ำซ่อนแล้วก็เป็นคลองขุดใช้ในเกษตรยามแล้งครับพี่น้องคลองนี้นะฮอดแล้วทุ่งนาผาห้อมสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เมืองวังเวียงครับยามแล้งกับวิวงามยามฝนกับวิวแห้งงามพี่น้องโดยเฉพาะนาเข้ากับวิวธรรมชาติป่าภูเขาหินปูนครับในช่วงบ่ายๆครับยังมีหมอกให้เราชมอยู่ครับเพิ่นเฮ็ดสะพานให้เราอย่างชมวิวทุ่งนาได้อย่างสวยงามเลยครับมีตูบอยู่ข้างหน้าผาเลยครับสวยงามหลายครับพี่น้องนี่คือสวนเมืองลาวอยู่กลางป่าภูเขาหินปูนครับสวยงามอีหลีครับจุดนี้พี่น้อง งามหลายพี่น้องทุ่งนานะ ธรรมชาติระหว่างทางครับที่ มีความสวยงามทางธรรมชาติครับพี่น้องโอ้สะอ่อนเด้วิวครับ เป็นทางบ่อนชมวิวธรรมชาติแล้วก็เป็นบ่อนกินข้าวที่มีอาหารแซ่บครับ งามหลายครับ สบายดี วิวงามทุ่งนางามสาวว่างามพี่น้องสาววังเวียงกันนะ <laughs> งามหลายงามหลาย โอ้คักหลายบรรยากาศครับ งามแฮงพี่น้องบรรยากาศวิวธรรมชาติที่บ้าน ผาฮอมครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับบ่อนนี้ครับ สั่งปิ้งปลาตำบักหุ่งปลาเผาครับพี่น้องกินกับบรรยากาศทุ่งนาธรรมชาติวิวหลักล้านครับพี่น้อง งามหลายบรรยากาศครับ ทุ่งนาวิวหลักล้าน คักขนาดพี่น้องคนนี้ เสียงกบเสียงเขียดเสียงลำธารธรรมชาติครับพี่น้อง บรรยากาศสาวๆเมืองวังเวียงมากินข้าวป่าปิกนิกครับในวันหยุดครับ ทุ่งนาผาหอมในฤดูน้ำหลากครับ กระแสน้ำไหลแห้งครับไหลเชี่ยวเลยล่ะครับ เป็นทั้งตูบบ่อนกินข้าวเลยครับเป็นบ่อนทั้งชมวิวธรรมชาติสวยงามกลางป่าทุ่งนาเลยครับพี่น้อง กินข้าวไปน้ำชมวิวธรรมชาติไปน้ำครับมานี่นะ งามหลายบรรยากาศของ ที่นี่ครับ เขาจะมีเมนูอาหารพวกเมนู กระปูหินแล้วก็ปิ้งปลาพันแล้วก็ลามปลาลาดขายตามริมทางครับพี่น้องบนนี้นะ มีที่พักด้วยครับอยู่ตรง ทุ่งนาผาหอมเลยครับ งามหลายบรรยากาศของ ธรรมชาติที่นี่ครับพี่น้องวังเวียงสวรรค์เมืองลาวครับ
ฉันชอบเดินป่า ขึ้นเขาเที่ยวธรรมช้าๆในฤดูฝนชุ่มฉ่ำเดินตามทางรักของเรา เสียงน้ำตกกระทบหิน กลิ่นดินแสนสดชื่น แสงแดดลอยผ่านหมอกใจล่องลอยอยู่ในความสุข ไปหาความฝันกลางป่ากับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน เดินทางไปตามเส้นทางรักในธรรมชาติไม่หายเสียงนกเพลงไพหวาน หัวใจมันหวั่นไหว ไปเที่ยวกลางป่าเขา ใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝัน อยู่กลางป่างดงาม